สวัสดีครับผมพบกับผมอ่าวัชรกร วัชรกรคนเดิม คนเก่าครับ อีสานบ้านเฮานี่แหละ ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับอ่า การ การปลูกใบกะเพราครับผมมีวิธีการง่ายๆครับผม อ่า นี่ ใบกะเพราที่เราได้มา จากการเด็ดยอดนะครับ เราก็นำมาปลูก ปลูกในนี้ครับนี่ อันนี้ปลูกก่อนได้ได้อาทิตย์กว่าๆครับ อันนี้สามอาทิตย์แล้วครับนี่นี่สามอาทิตย์แล้วนะ นี่วิธีการปลูกนะครับผม เราเด็ดยอดจากตัวนี้แหละ สมมตินะ เราก็เสียบปักลงไปเลยครับนี่ ปักลง ซูมใกล้ๆนะครับผมลงมาใกล้ๆเลยครับ ปัก ปักยอดลงเลยครับ เราก็ปักยอดลง อันนี้อีกประมาณสัก สักอาทิตย์กว่าๆก็แตกแตกแตกรากออกแล้วครับ อันนี้ถ่ายตอนนี้ครับนี่ อันนี้ก็ วิธีการง่ายๆ สมมตินี่ครับนี่ตัดยอดง่ายๆแบบนี้ครับ เราตัดปั๊บ แล้วก็ มาเสียบตรงนี้ครับนี่นี่เหมือนกันนี่ อาทิตย์หนึ่งเขาก็ป่งออกออกรากแล้วครับ ผมมีวิธีการนำเสนอแบบ วันนี้ ก็มีสูตรการปลูกใบกะเพรามาแนะนำแค่นี้ครับผมไอเครื่องสมุนไพรเครื่องครัว ปลูก ใช้ภายในบ้านครับผมแกงต้มเป็ดต้มไก่อะไรก็ใส่ใบกะเพราไปเลยครับวันนี้ผมขอลาแค่นี้นะครับผม ครับผมอ่า ตัวนี้ตัวที่ปลูกก่อนนะครับผมอ่าตัวที่ปลูกก่อนมัน รากเขาผมจะทดลองดึงรากให้ดูครับผม นี่ครับรากเขาแตกแล้วครับ รากรากเขาแตกออกได้อาทิตย์กว่าๆครับผม แตกยอดแตกอะไรสวยครับ เหมือนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ เหมาะสำหรับปลูกไว้ที่บ้านทำเครื่องครัว ไว้ปรุงรสหอม กิน ครับผม แล้วก็ปักลงคืนเข้าที่เดิมนะครับผม อย่าลืมไปทดลองปลูกไว้ที่บ้านกันนะครับผมไว้เป็นเครื่องครัวเครื่องสมุนไพรไว้ในบ้านครับผม สำหรับใบกะเพราของเราครับ